สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิพามาแกงฟักทองใส่หมูเด้อค่ะ ที่เราเตรียมไว้ก็มีผักทอง ผักทองแล้วก็ กะทิ แล้วก็พริกแกง รสดี นี่รสดี รสดีค่ะ แล้วก็เกลือ น้ำตาล ยายชู แล้วก็หมูอุดๆ นี่ เดี๋ยวเราสิ มาเทกะทิใส่หม้อก่อนพี่น้อง ข้างไฟก่อน เราเรียกตั้งจ้ะ แม่น มีการมาแต่เช้าๆจักผู้ใดก็มาเปิดหีบแต่เช้าปานนั้น แต่นี่เขาก็ตั้งท่านได้แล้วอยู่ ฮะ
วันไม่ลืมใช้
แม่ปิกาจู แม่
เออ หนูไปไหนมา
ไปเล่นกับเพื่อนมา
นี่กับเพื่อนมา นี่
พี่โซ
โอ้ยเป็นเสียงอะไร
นะของของตัว
น้อยแล้วมั้ง
เคี่ยวกะทิให้มัน
น้อยก็สิ
แตกมันก่อนจ้ะ
อากินดิ่งมั้ย
มักหลายหัดหัดนี่
ของน้องเกดก็น่ะ
เออกันยังวะ ปลาของน้องเกด ใส่ได้เหมือนว่า ไปไหนเดี๋ยวแม่ก็ไปทำงานแล้วเด้อ
หนูไม่ไปกับแม่
ว้าอยู่ไม่ได้เด้อ
เออจะอยู่กับ น้อง
นี่แต่เอียงของ
อืม
ไหลอี
แกงแกง
มันอยู่เมื่อไหร่
ที่แตกมันเราเอา พริกแกงลง ไปซื้อพริกแกงแม่ค้าแถมกะปิให้พี่น้องตักกะปิใส่ให้ เคี่ยว เคี่ยวพริกแกงก่อน พริกแกงร้านนี้แซ่บปะเนาะ
ครับ
แซ่บบ่ปี
เอาที่เขาอ่านนี่แหละ
อ่า พริกแกงกับกะทิเข้ากันแล้วบัดนี้เขากะ เอาหมูลงเลย เอาหมูลงบัดนี้ก็ ปรุงรสเด้อจ้า ปกติมันสิต้อง น้ำตาลปี๊บเด้อจ้ะ เออ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือจักหน่อย รสดี แล้วก็ใส่ชู นี่ อืม แล้วก็ตามด้วยฟักทอง เดี๋ยวเราจะเอาน้ำหยอดจักหน่อยเพราะว่า ถ้าใส่กะทิหลายไปมันสิข้นผู้เฒ่าเพิ่นบ่มักค่ะ อันนี้เราเอาน้ำมาใส่แล้วบัดนี้เราจะปิดฝาหม้อไว้ ให้มันฟดแล้วเราสิมา เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ว่ารสชาติมันเปลี่ยนไปบ่ ที่จริงมันต้องใส่ใบโหระพานำบัดนี้พอดี ผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นบ่กินก็เลยบ่ได้ใส่ค่ะเพิ่นกินบ่ได้ก็เลยบ่ใส่บ่ได้ใส่ใบโหระพาเดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนเด้อจ้ะ รอให้มันเดือดแล้วเราสิมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งว่ารสชาติมันสิเปลี่ยนคือตอนที่เราปรุงไว้บ่ รอแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ นี่มันเดือดได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่ง ว่ารสชาติมันสิเปลี่ยนบ่ค่ะ มัน ขาดหวานนิดนึง เติมน้ำตาลลงไปนิดนึงนะจ้า แล้วก็เกลือ หน่อย อืมแซ่บแล้ว อืม โอเคแล้ว โอเคแล้วแซ่บแล้วพี่น้อง นี่หน้าตา แกงฟักทองใส่หมูสามชั้นของลูกอีสานบ้านนาหน้าตาออกมาเป็นจั่งซี้จ้า แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ อย่าลืมกดติดตามลูกอีสานบ้านนาเด้อจ้า ขอบคุณค่ะที่ชมคลิป สวัสดีจ้า